กลับมารักตัวเองเพื่อเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง มารู้จักกฎ 222 เพื่อกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินทร์ให้ด้วยนะคะ เริ่มกันที่ 2 ตัวแรกคือ 2 สัปดาห์ ทุกๆ 2 สัปดาห์ให้พาตัวเองไปหาของอร่อยๆที่เราอยากจะกิน หรือลองอาหารใหม่ๆที่ไม่เคยลอง ไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ จะทำให้เราเนี่ยรักและเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นต่อไป 2 ตัวกลางคือ 2 เดือน ทุกๆ 2 เดือนให้พาตัวเองไปเที่ยวพักผ่อนแบบพักสมองพักใจ และพักผ่อนแบบจริงๆจังๆ เพื่อเติมพลังเพื่อกลับมาทำงานหรือว่าใช้ชีวิตต่อ จะทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมีเวลาพูดคุยกับตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ และ 2 สุดท้ายคือ 2 ปี ทุกๆ 2 ปีให้เราเนี่ยให้รางวัลตัวเองเป็นรางวัลใหญ่บ้างนะคะ เช่นไปต่างประเทศซื้อของให้ตัวเองที่อยากจะได้ แต่การให้รางวัลครั้งนี้ก็ต้องชัดเจนว่าทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง ลองเอาไปทำตามดูนะคะ เพื่อให้เรากลับมารักตัวเองและสนุกกับการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ